ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพามา pick สตรอเบอรี่นะคะที่นี่ ก่อนอื่นเราต้องไปเอา box กันก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
Would you like the receipt?
Yeah, yes, please.
There you go.
Thank you.
Okay, thank you.
So it's the best route is see where that gap in the hedge is down there with the pipe flying.
Yeah.
Down there is where the big fields are and all the better fruit is.
Okay. Okay. Any chemicals on them?
Okay, thank you.
Uh, I don't think so, no.
No. Okay.
Okay.
Have fun.
Okay.
ดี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  โอเค ตอนนี้เราก็จะ ไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ สตรอเบอรี่ที่นี่จะออกประมาณสัก เดือนมิถุนายน ยายจะมาที่นี่แหละค่ะทุกปี ยายจะมาเก็บทุกปีที่นี่ แต่ว่าปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีสตรอเบอรี่เยอะหรือเปล่า อืม นี่ค่ะ เป็นไร่ข้าวบาเล่ที่อยู่ใกล้ๆกับสวนสตรอเบอรี่ที่เรามาเก็บ ข้าวบาเล่ที่นี่นะคะ เขาจะไปทำเป็น เหมือนกับเป็นพวกเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปหมักทำเป็นเบียร์ แล้วก็ ทำอะไรอีกหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับข้าวบาเล่ก็ยายก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากเท่าไหร่กับเรื่องข้าวบาเล่นะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเหมือนอะไรบ้านเรา เนี่ยค่ะ ข้าวบาเล่ ค่ะและแล้วเราก็มาถึงไร่สตรอเบอรี่กันแล้วนะคะ นี่ค่ะไร่สตรอเบอรี่ วันนี้ยายมาแต่เช้า ก็ ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาเก็บกันนะคะ คนจะมาเก็บกันช่วงบ่าย นี่ค่ะสตรอเบอรี่เยอะแยะเลย นี่ค่ะอุ้ยดูเถอะ เยอะแยะแดงเต็มไปหมด ค่ะ โอ้ยยายก็มาเก็บที่นี่ค่ะทุกปี ดูสินะกองกันอยู่นะ อุ้ยนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะกองกันอยู่นะเขาจะกองกันอยู่อย่างเงี้ย เป็นกองกองกันอยู่เงี้ย ทั้งนั้นเลยสตรอเบอรี่ดก ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ยแต่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะเป็นชั้นๆชั้นๆแหวกดูเนี่ย เป็นชั้นๆกองกันอยู่มีแต่ลูกใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ดูสิโอ้ย ก็จะอยู่อย่างเงี้ยโอ้ ดกค่ะตรงนี้ ดกมากๆเลยค่ะ สตรอเบอรี่ นี่ค่ะลูกแดงๆเต็ม ก็จะกองกันอยู่อย่างนี้เลยค่ะ นี่ อยู่เป็นกองๆสตรอเบอรี่ หวานฉ่ำอันนี้ลูกใหญ่นะคะนี่ ลูกนี้ใหญ่ใหญ่มาก ยายจะเก็บ ยายจะเก็บลูกนี้ก็ใหญ่ดิ เก็บไปด้วยกินไปด้วย วางนี่ก่อน อืม You can eat <laughs> กินด้วยนะคะนี่ เก็บแล้วก็กินด้วยค่ะต้องกินด้วย <laughs> อืม อร่อย อันนี้ นี่แล้วเนี่ย กินได้ ไม่ใช่แค่เรานะคะคนอื่นก็ทำ อร่อยมากๆเลยค่ะหอม กลมกล่อมสดๆสตรอเบอรี่ในไร่นะคะหอมมากๆเลย อุ้ยนี่ค่ะหาได้ เยอะๆเลย เนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ อุ้ยลูกใหญ่ ยายได้มาแล้วค่ะ ยายได้มาแล้วค่ะนี่ส่องดีๆ Look my face as well อร่อยมากเลยค่ะอืม Number one very nice กินไปด้วยเก็บไปด้วยนะคะห้าห้ากิโลในท้องเลยค่ะเดี๋ยวไปชั่งประมาณสักกิโลหนึ่ง <laughs> อร่อย รสชาติดีมากๆเลย อืม มากินด้วยกันนะคะสตรอเบอรี่สดๆไม่ได้ อืม นี่ค่ะเราจะแหวกหาดูอย่างเงี้ย แหวกก็จะอยู่ใต้ต้นเต็มไปหมดเลย ลูกแดงๆ กองเต็มเป็นแนว อุ้ยนี่ก็อีกกองหนึ่งค่ะเนี่ย อยู่เป็นกองกองเนี้ยค่ะ กองอยู่เรื่อยค่ะเนี่ย อุ้ย ยกขึ้นมาเนี่ย เป็นพวงพวง เป็นกองกองเลย ก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะสลับซับซ้อนกันอยู่หลายๆชั้น เต็มไปหมด อืม ยายก็ นี่ค่ะ กองกันอยู่อย่างนี้สตรอเบอรี่ ยิ่งแหวกก็ยิ่งเจอนะคะเนี่ย ยิ่งแหวกก็ยิ่งเจอ เยอะแยะเต็มไปหมด ที่นี่เขาจะปลูกกันอย่างนี้ค่ะปลูก กอง กับ ฟางนะจะมีฟางข้าว เป็นฟางข้าวบาเล่นะ ฟาง อะไรต่างๆนะ นี่ค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย อุ้ย ดกมากเลยนะคะ อาหารเช้า อาหารเช้าสตรอเบอรี่ใช่ไหมที่รัก เก็บเยอะๆนะ อืม นี่ก็เริ่มจะมีคนมาละ เด็กๆเด็กๆก็ชอบมาเก็บนะคะสตรอเบอรี่ อู้นี่ค่ะเยอะ สีแดงเต็มเลย อืม ยายก็เก็บไปด้วยกินไปด้วยจนอิ่มท้องแล้วเนี่ย อุ้ยดูลูกนี่สิ เก็บได้เก็บกินอีกแล้วเนี่ย เก็บไปด้วยกินไปด้วยสดๆคาต้น อืม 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 อร่อยมากๆเลยค่ะ หอมหวานสด ความสดอร่อยของสตรอเบอรี่ เต็ม ดกค่ะดก เดี๋ยวยายจะพามากินสตรอเบอรี่นะคะที่นี่ ยายจะชิมให้ดูว่าเป็นยังไง การกินสตรอเบอรี่นะคะก็ต้องกินแบบนี้ค่ะ ต้องกินทั้งลูกนะคะ ถ้ากัดกินแล้วมันจะไม่มีรสชาติที่เราสัมผัสได้แบบว่าเต็มที่ของกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เราต้องกินทั้งลูก แล้วก็เน้นนะคะ ให้ได้กลิ่นรสชาติอยู่ที่ปลายลิ้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะกินให้ดู อืม อืม very nice อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ You get some. เราจะเก็บไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ลูกใหญ่ๆเนี่ย อืม อร่อยมากๆนะคะ สุดยอด สตรอเบอรี่ เนี่ยก็หาไปเรื่อยๆ อ่านี่ก็เยอะค่ะกองกันอยู่เต็มเลยนี่ กองกันอยู่ เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะเนี่ย ดูสิทับถมกันอยู่ ใต้ใบเนี่ย ไอ้ที่ยังไม่สุกก็มีเนี่ยจะเป็นถ้ายังไม่สุกก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นลูกขาวๆแบบเนี้ย ก็สวยดีเหมือนกัน อืมดูสิเนี่ย เป็นพุ่มเป็นพวยเลยค่ะ ก็เว อืม อืม อันนี้ก็เล็กลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะปีนี้ฝนตก เดือนห้านี่ฝนซุกตลอด ลูกที่สองนะคะ <laughs> ยายจะชิมให้ดูลูกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย กินด้วยกันนะคะโอเค อืม Very nice. Yeah. อร่อยมากๆเลย อืม อุ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดดูกองทับกันอยู่ดิ กองทับถมกันอยู่นะคะ สตรอเบอรี่
I think basically,
ฮะ
the more redder they are, the better they are, no matter what size they are.
Yeah. อือฮึ อืมครับยิ่งแหวกก็ยิ่งเจอเห็นไหมเนี่ยอุ้ย อุ้ยนี่ค่ะเยอะเต็มไปหมดเลยอุ้ยนุอะเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยอุ้ย อุ้ยค่ะ นี่ ดกมากๆเลยนะคะเนี่ย ดกมากๆเลยค่ะสตรอเบอรี่ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะเต็มต้นเลย ต้นนี้ดกดกมากๆกองกันอยู่เลยนะคะนี่ อืม ยิ่งแหวกก็ยิ่งเจอ แหวกไปด้วยเก็บไปด้วย ยายจะมาเก็บที่นี่นะครับปีละหนึ่งครั้ง นี่ลูกใหญ่นี่ ลูกใหญ่ นี่ ลูกนี้ก็ใหญ่ยายเก็บคน นี่ค่ะจะกองกันอยู่อย่างนี้นะคะสตรอเบอรี่ที่นี่ ปกติถ้าฝนไม่ตกเยอะนะคะสตรอเบอรี่ที่นี่จะออกลูกเยอะเยอะมากๆคือจะกองกัน ทับกันเป็นชั้นๆเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้เมื่อช่วงเดือนห้า ฝนตกติดต่อกันยาวนาน ถึงหกอาทิตย์ไม่มีหยุด ก็เลยสตรอเบอรี่ก็จะ ก็ก็ก็ดกอยู่นะคะแต่ว่า ไม่ได้ดกเหมือนอย่างที่ ทุกครั้ง ที่เรามานะคะ โอเคค่ะสตรอเบอรี่นี่ลูกใหญ่ๆนี่อุ้ยเก็บก่อนนี่ได้แล้วหนึ่งลูก เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย เยอะแยะเลยอุ้ยนี่สีแดงสีขาวก็มีแต่ว่าสีขาวนั้นเป็นลูกยังไม่สุกนะคะเนี่ยนี่ darling นั่นน่ะ darling นี่สตรอเบอรี่อุ้ยค่ะโอเคโอเคอ่า Very good, nice, darling. It's good.
Yes, very sweet.
Yeah, you have to take on one go because uh, more taste in one go.
Too big.
Uh, I can do that as well.
A lot of taste in that anyway.
Mm-hmm. Yes.
Very tasty.
Yeah, you get a lot now. โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ เราได้เราได้สตรอเบอรี่เต็มแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านกันแล้วป่ะ กลับบ้านขอบคุณมากฮะ darling say bye bye กลับบ้านแล้ว โอเค <laughs>
You need the camera.